โลกนี้เป็นโลกของความทุกข์ เมื่อมีการเกิดก็ต้องมีการแก่ การเจ็บ และการตาย สิ่งเหล่านี้คนโดยมากพอใจกันนักหรือเปล่าเลย แต่แม้จะไม่พอใจ ก็จำต้องเป็นไปอยู่นั่นเอง วันนี้ แสงธรรมะ นำใจ นำพุทธวิธีคลายโศก ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ทุกคนพิจารณา มาให้รับฟังกันนะคะ ทุกสิ่งในโลกนี้ ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน เมื่อเริ่มต้นแล้วย่อมมีการสิ้นสุด ชีวิตนี้มีความพลัดพรากเป็นที่สุดเมื่อต้องพลัดพรากจากบุคคลหรือสิ่งอันเป็นที่รัก ความโศกก็เกิดขึ้น ยิ่งรักมาก ก็ยิ่งโศกมาก ความโศกย่อมทิ่มแทงหัวใจของผู้ที่ เศร้าดุจถูกลูกศรอาบยาพิษเจาะ และความโศกย่อมแผดเผาจิตใจ อย่างแรงกล้า ดุจเหลาเหล็กถูกไฟเผาผลาญอยู่ ผู้ที่ถูกความโศกครอบงำ ย่อมจะเสียใจร้องให้น้ำตาไหลคร่ำครวญ รำพัน ร่ำไร บ่นเพ้อ จนคอริมฝีปาก และเพดานแห้งผาก ย่อมได้รับทุกข์อันสาหัส ทอดอาลัยในชีวิต และทิ้งการงาน กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ที่เศร้าโศกเสียใจ จนเจ็บไข้ หรือเสียชีวิต หรือฆ่าตัวตาย ก็มีที่เสียใจ จนเป็นบ้าไปก็มี ที่ซึมเศร้า หงอยเหงา จมอยู่กับความหลัง เหมือนคนไร้อนาคต หมดหวังในชีวิตก็มี การปล่อยให้ความโศกเข้าครอบงำ ย่อมทำให้เก ดิดโทษมากมายดังกล่าว จึงจำเป็นต้องศึกษาหาวิธีการต่างๆ เพื่อระงับหรือคลายความโศกลงบ้าง สำหรับชาวพุทธ ก็มีวิธีระงับหรือคลายความโศก โดยนำคำสอนหรืออุบายที่พระพุทธเจ้า และพระสาวกทรงใช้สอนอเตือนสติ หรือปลอบใจ ผู้ที่ทุกโศให้หายทุกข์คลายโศกมาแล้ว มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ในที่นี้จะเรียกคำสอน หรืออุบายเหล่านี้ว่า พุทธวิธีคลายโศก เรื่องราวที่นำมาเสนอนี้ เป็นพุทธวิธี ซึ่งมีประสิทธิภาพในการระงับหรือคลายความโศก คือมุ่งเตือนสติให้ยอมรับความจริง ความจริง ที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ทุกคน พิจารณา มี5ประการ คือ 1. เราจะต้องแก่เป็นธรรมดา จะไม่แก่ไม่ได้ 2. เราจะต้องเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะไม่เจ็บไข้ไม่ได้ 3. เราจะต้องตายเป็นธรรมดา จะไม่ตายไม่ได้ 4. เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น 5. เรามีกรรมเป็นของเฉพาะตน เมื่อทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม เราจะต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้น ความจริงเหล่านี้เกิดขึ้นกับทุกคน ไม่ใช่เกิดขึ้นกับเราเพียงคนเดียว ทุกคนต้องแก่เจ็บตาย ทุกคนต้องพลัดพรากจากคนรักและของรักทุกคนต่างมีกรรมเป็นของเฉพาะตนทั้งนั้น สิ่งเหล่านี้ย่อมจริงแท้แน่นอน มีวันกลับกลายเป็นอื่นไป ไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ คนเราจะไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ไม่พลัดพราก เพราะไม่ยอมรับรู้ ไม่ยอมพูดถึง หรือเพราะกลัวความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ก็หาไม่เทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัตถุมงคล เวทมนต์ คาถาอาคม พิธีต่ออายุ วิทยาศาสตร์ จะช่วยเหลือหรือป้องกันคนเราให้พ้นไปจากความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก ก็หาไม่ดังนั้น จึงไม่ควรกลบเกลื่อน หรือหลีกหนีความจริงเหล่านี้ เพราะมีแต่ทำให้ทุกข์โศกมากยิ่งขึ้น ควรหันมาเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้ และทำใจให้ยอมรับ ว่าสิ่งที่จะต้องเป็นไปย่อมเป็นไปใครเล่าจะห้ามได้หวังว่าเรื่องราวที่นำมาเสนอนี้ จะช่วยให้ยอมรับความจริงเหล่านี้ได้ดีขึ้นนะคะ ความโศกจะลดลงมาก็น้อยเพียงใด ขึ้นกับว่าเรายอมรับความจริงเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ